สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ สถานีขนส่งบขสแห่งที่หนึ่งนะครับหาดใหญ่หาดใหญ่มีสองที่นะครับ อีกแห่งหนึ่งจะอยู่ที่คิวรถตู้ตลาดเกษตรนะฮะ ซึ่งอยู่ทางหาดใหญ่ในอยู่ด้านเหนือขึ้นไปครับ ก็ตรงนี้จะเป็นรถหลักๆที่วิ่งหาดใหญ่กรุงเทพนะครับ อย่าลืมว่าจะขึ้นรถทัวร์หาดใหญ่กรุงเทพให้มาขึ้นที่นี่นะฮะ แล้วก็รถที่ไปทาง ด้านล่างของจังหวัดสงขลานะครับ ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะฮะ สตูลตรังเนี่ยส่วนใหญ่จะนี่ครับ ยกเว้นถ้ารถตู้เนี่ยก็ต้องขึ้นไป ที่สถานีหนึ่งนะครับ สถานีบขสหาดใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือค่อนข้างยาวนะครับ เป็นสถานีที่ยาวนะฮะ แล้วรอบข้างก็จะมีอาคารพาณิชย์เป็นแถวนะครับ ล้อมรอบอยู่นะ ก็ ถ้าจะไปเที่ยวไหนไปรถอะไรสายไหนเที่ยวไหนเนี่ย ก็เดินสำรวจให้ทั่วก่อน เพราะว่าตัวสถานีจะยาวมากว่า มีรถไปที่ไหนยังไงอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะฮะ ด้านซ้ายมือนี้ออกไปก็จะเป็นห้องแถว แล้วก็มีอาคารสำนักงานของบริษัททัวร์ต่างๆ มีอยู่มีอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีรถตู้ที่วิ่งจากที่นี่ด้วยเหมือนกัน อันนี้ต้องต้องดูเป็นเจ้าๆไปว่าไปสายไหนยังไงนะฮะ ด้านหน้าที่ตรงไปเนี่ยก็จะเป็น ที่ขายตั๋วบขสแล้วก็รถทัวร์หลักๆที่ไปกรุงเทพนะครับ แล้วก็มีรวมไปโคราชไปอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม